You'll learn more about her on our family history test. I'm gonna do this right. Show you I'm not moving. Wherever you go, I won't be far to follow. Oh, I'm gonna love you so. You'll learn what I already know. I love you means you're never, ever, ever getting rid of me. You can try, oh, but I, I love you means you're never, ever, ever getting rid of me.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ในรายการกายพาล่อง วันนี้พวกเราแก๊งกายจะพาไปวัดสุทัศน์กันครับผม location ของเราตอนนี้อยู่ที่วัดบางมะกอกครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเดินทางกันดีกว่า
สำหรับวิธีการเดินทางของเราครับจะเป็นอ่าฝั่งตรงข้ามของวัดบางประกอบครับขึ้นป้ายรถเมล์สายแรกจะเป็นสาย แปดสอง ครับ ราคา สิบ บาทไปลงที่วงเวียนใหญ่แล้วต่อด้วยสาย สี่สาม แอล ราคา สิบห้า บาทครับลงที่อ่ามันจะเป็นข้างๆวัดสุทัศน์ก็หน้าวัดสุทัศน์แหละครับ
ครับและตอนนี้เราได้อยู่ตรงที่เสาชิงช้า เสาชิงช้านั้นเป็นหนึ่งและหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีประวัติยาวนานเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู เสเสาชิงช้านั้นได้ถูกสร้างขึ้นในรัชกาลที่หนึ่งหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้ใช้ในพระราชพิธีตรียัมปวาย หรือเป็นความเชื่อเกี่ยวกับของศาสนาพราหมณ์นะครับ ที่ที่ว่าจะมีพระอิศวรมาลงมาเยี่ยมเสด็จในโลกนะครับ ขอส่งให้เหน่งพูดต่อเลยครับ
และต่อไปนะครับคือสถานที่ตั้งของเสาชิงช้านะครับ เสาชิงช้านะครับ ตั้งอยู่ทางด้านหน้าหรือทิศเหนือของนี่นะครับ วัดวัดสุทัศน์นะครับ เทวาราม แล้วก็อยู่หน้าด้านหน้าโบสถ์นะครับของพราหมณ์นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ คือการโละชิงช้านะครับ การโละชิงช้าคือพิธีสำคัญในพราหมณ์นะครับ เป็นการบูรณะและปรับปรุงเสาชิงช้านะครับ ต่อไปนะครับ ขอส่งต่อให้คุณโชคนะครับอ่าครับคุณโชค
อ่ะปัจจุบันนะกรมศิลปากรก็ได้ยกย่องที่นี่ว่าเป็นสถานที่สำคัญของประเทศไทยอะแม้การการโล้ชิงช้าไม่ไม่ได้เล่นในตอนนี้แล้ว แต่ว่าก็เป็น ไอสถานที่เนี้ยก็ยังเป็นที่เด่นของชาวต่างชาติที่จะมาเยี่ยมชมกันนะครับ
อ่า หลังจากเรา ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้พวกเราก็จะมาเดินเข้าวัดสุทัศน์กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ทางเข้าวัดสุทัศน์แล้วนะครับ นี่มีประวัติวัดสุทัศน์ซะด้วย ก็ก็ไม่อ่านหรอก
ครับและนี่คือข้างบนเป็นพระวิหารหลวงนะครับพาขึ้นไปกัน และนี่คือข้างบนพระวิหารหลวงนะครับข้างในจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ นู่น เราจะพาเดินสำรวจรอบๆพระวิหารกันครับ เราจะยังไม่เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น พระพุทธศรีสากกัมมยุนีนะครับ นี่ เข้าไปดูข้างในได้หรือเปล่า ได้แหละ เราจะอยู่ประมาณตรงนี้พอนะครับ นี่ฮะ โอเคป่ะเราไปดูอันต่อไปกัน บรรยากาศรอบๆพระสุทัศน์ครับแต่เงียบสงบมากๆฮะ เงียบสงบ คนก็เยอะเหมือนกันฮะ บอกเลยวันพระนี่ยิ่งเยอะครับ และนี่คือพระพุทธรูปปางห่มผ้านะครับ ข้างบนแผนขึ้นไปดูฮะ อันนี้น่าจะขึ้นได้ ขึ้นไปทางบนขึ้นไป โอเค อ่ะ เขียนก่อน
อะไรอ่ะ
ผมว่าทุกๆท่านก็น่าจะเบื่อแล้วใช่ไหมครับสำหรับการที่จะนั่งดูทิวทัศน์ของวัด เรามาต่อกันด้วยอะไรที่น่าสนใจอย่างเรื่องเล่าประวัติของผู้สร้างวัดสุทัศน์และก็มีเรื่องเล่าของเปรตวัดสุทัศน์ที่เป็นตำนานด้วยนะครับ และไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ได้มีการโปรดเกล้าให้สร้างวัดขึ้นในพื้นที่พระนครชั้นใน และเนื่องจากเป็นที่ลุ่มจึงทำการถมที่ดินพื้นที่ดงสแก และได้มีการโปรดเกล้าให้สร้างพระวิหารก่อนเพื่อประดิษฐานพระศรีศากยมุนีหรือพระโต และในตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จนั้นชาวบ้านละแวกนั้นได้เรียกกันว่าวัดพระโต หรือวัดเสาชิงช้า
จนกระทั่งในสมัยพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โปรดเกล้าให้สร้างต่อ และพระองค์ทรงประจำหลักบานประตูด้วยตัวท่านเอง แต่ว่าพระองค์ทรงสิ้นรัชกาลเสียก่อนที่วัดจะสร้างเสร็จ การก่อสร้างมีมาเรื่อยๆ จนในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างเสร็จในพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ และทรงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทววราราม มาดูเรื่องเปรตวัดสุทัศน์กันดีกว่าครับ
ถ้าพูดถึงวัดสุทัศน์ก็ต้องนึกถึงเปรตวัดสุทัศน์ และสิ่งที่มาคู่กับเปรตวัดสุทัศน์ก็คือแร้งวัดสระเกศ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สอง สมัยนั้นได้มีโรคที่ชื่อว่าโรคห่าระบาดหนัก ทำให้คนตายเป็นหมื่นๆคนต่อวัน แล้วก็ต้องไปเผาศพที่วัด ในเมืองตอนนั้นมีกฎห้ามเผาศพในเมือง เลยต้องไปเผาศพนอกเมือง และวัดที่อยู่นอกเมืองวัดเดียวก็คือวัดสะเกต พอมีคนเอาศพไปเผาขึ้นเยอะๆ มันก็เผาไม่ทัน จนทำให้ศพเต็มวัดไปหมด แล้วก็ได้มีฝูงแร้งมาจิกกินจนเหลือแต่กระดูก มาเรื่องเปรตวัดสุทัศน์กันบ้างนะครับ มีคนเห็นเปรตยืนอยู่ข้างๆเสาชิงช้า บางคนบอกว่าเปรตคือวิญญาณของคนที่ตายจากโรคห่าและไม่มีที่เกิด แล้วมาเกิดเป็นเปรตอยู่ข้างๆวัดสุทัศน์
แล้วสถานีต่อไปเราจะไปไหนกันครับคุณจิน
เราจะไปหาอะไรกิน
ที่
แถวศาลเจ้าพ่อเสือ
ครับย่านศาลเจ้าพ่อเสือเขาบอกว่ามีของกิน
ของกินมันเยอะ
เยอะสุดๆครับ แล้วก็อร่อยด้วยเราจะไปดูกันว่ามันจริงไหม
ไป test test ระบบ
ไป test กันดีกว่า รอรับชมกันได้เลยครับ หกสิบห้า ตอนนี้พวกเรากำลังทำการเดินทางไปกินข้าว รถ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  นี่แขกรับเชิญของเราวันนี้
ร้านเรามันเยอะไหมเนี่ย
ฮะ
ร้านเราค่อยเยอะปะโอ้
เยอะอยู่
กินอะไรดีวันนี้ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
หาอะไรกินดีกว่าครับ
คำพูดคุณเหมือนเคยพูดไปแล้วโอ้โห
<coughs> ไม่เคยนะ เราไม่เคยมาเออเราไม่เคยมา
เหมือนเคยมาแล้วด้วยปะเนี่ยอุ้ยอะไรเยอะ
นี่เราไม่รู้ทางนะครับ แต่เรารู้ว่าเราต้องไปไหน
เออเราไม่รู้ทางนะ
เออเออ
เราไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาจริง
เออไม่ไม่เคยมาเลยนะ
ๆ รอบแรกนี้ก็ไม่เคยมานะอืมใช่ใช่ใช่
จริงอันนี้รอบสองอะไรไม่มีนะไม่มี
รอบสองไม่มีเนาะ
อะไรรอบแรกกินอะไรหวานเจี๊ยบเลยอ่ะโอ้โห
อืมอะไรอะไรเจี๊ยบๆสักอย่างอ่ะเจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะ
อะไรชาไทยอะไรหวานหวานปกติหวานเจี๊ยบเลยอ่ะหวานหวานน้อยนี่คือปกตินะ
หวานนะ หวานปกติได้หวานเจี๊ยบอืมอ่า
อันนี้เหมือนอลามเคยซื้อไม่เคย
นี่ร้านนี้เหมือนมีคนเคยซื้อเลย
เหมือนอลามเคยเอ้ยคิดไปเองคิดไปเอง
อะไรคนคนชื่อลำลำลำอะไรแค่กลาง ทุกอย่างต้องเป็นประโยชน์
ลามกินอีกแล้วเหรอ
เร็ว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 ทุกคนสามสองโอ้
ยังยัง
โอ้เรื่องมากว่ะเออลีลาของมึงอ่ะ
กูมา
สามสองหนึ่งอ้าม
อืมรสชาติเป็นไงครับคุณลำ
เหมือนอ้ามเลย โอ้ย
รสชาติเป็นยังไงครับ
อ้ามเอาจะมาอ้ามนะ
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พวกคุณเป็นใครผมมาคนเดียว
<laughs> รีวิวหน่อยครับท่านลำ
อร่อยเปล่าวะ
อ่า
อร่อย
อ่า ไอ้ข้างหลังเขาเดินช้าข้างหลังเขาเดินช้าเขามัวแต่ลำ เขามัวแต่ลำกันนะข้างหลัง
น้องเต้าอ้วนอยู่นะ
เราจะกลับมาย้อนอดีตที่ร้าน ราดหน้า สุดแซ่บ นี่
เอาสองคน
รอบที่สอง ครับผม
จบที่ไหน
นี่ เรามาจบที่ร้าน ร้านอะไรวะครับเรียกร้าน
ร้านหน้า
ร้านหน้า
ยอดผัก
ร้านหน้ายอดผักไม่ได้เราต้องถ่ายแบบนี้ด้วย
อีกแล้ว อร่อย คนอื่นไปไหนไม่รู้
ฮัลโหล yeah
คนอื่นไปไหนไม่รู
คนอื่นเขาไปกินอะไรก็ไม่รู้นะเรามากินร้านหน้า
้
นี่ เยอะมากครับ นี่ของชินาทัน นี่แซ่บๆคาปากเลย นี่ enjoy ครับผม ถ่ายกล้องหน้าไงนี่
เรียวๆเลย
เรียวๆ อันนี้อ่ะรีวิวนะครับอ่าร้านนี้ให้ให้กี่คะแนนครับคุณเฟียส
กระสิบครับ แต่ผมไม่ใส่พริกเยอะเกิน
<laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าใส่พริกนะครับ
เออคือตอนแรกมันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก็เลยไม่ใส่เพิ่ม
เราต่อไปไอเน่งครับ อ่าเน่งครับขอให้คะแนนหน่อยเท่าไหร่ครับ
อร่อยสิบเหมือนกันครับ
นี่สิบเต็มสิบนะฮะร้านอะไรวะ
นี่ครับ
ร้านนมโจเสียบ ไป อันนี้การ รายงานของเราก็สิ้นสุดเรียบร้อยเฮ้ย สิ้นสุดอ่า การรายงานของเราก็สิ้นสุดเรียบร้อยครับ การเที่ยววัดสุทัศน์ในวันนี้
เฮ้ย มานี่แล้วมานี่แล้ว
วันนี้พวกเรา
จริงๆเรามีแขกรับเชิญ
พวกเรากายพาล่องขอจบการ อ่าเขาเรียกว่าอะไร
ถ่าย vlog
ถ่าย vlog เพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ยมานี่แล้วเนี่ยเพิ่ม
นี่แขกรับเชิญของเราอีกคนนึง เขาไม่เขาไม่เข้ากล้องครบสิบคนผมแถมให้อีกคนนึงเป็นสิบเอ็ดเลยครับอ้าว ไป สามสองหนึ่งเฮ้
ถึงวันนี้จะร้อนแค่ไหน แต่ก็ยังเป็นวันพระเลยมีความร่มเย็นในจิตใจ